รางวัลคนโง่ซุมปอบ ไป ไป กูสิไปใส่เอาดอก มาสุด มาถิ่มไว้ในป่ากล้วย กุ้งสิเข้า โอ้ย โง่เด้ อ๋อ อยู่นี่พอดีตัวนี้ สิเฮ็ดหยัง
กินมะม่วง
ฮะ
กินมะม่วง
กินมะม่วง
ไปใส่ตุ้มกุ้งให้อ้ายได้ไป
ใส่บ่เป็น
ใส่บ่เป็น บ่แม่นแนวเนาะ ผู้หญิงมันเฮ็ด ไผสิเฮ็ดเป็น
มึงก็หัดเฮ็ดซะตัว สูก็ได้เนาะ
ใส่จังได๋น่ะ
ใส่ตุ้มกุ้งน่ะ
เออ
โอ้ย สุด แกงบ่เป็นบ่นี่ แกงบ่เป็นบ่นี่
มันบ่เป็น บ่เคยเฮ็ด
มันสิยาก
แม่ยิงผู้ใดพาไปใส่ตุ้มกุ้ง
มันสิยากหยัง สูก็เอาเหยื่อใส่ในนี่ เห็นบ่ เอาเหยื่อใส่ในนี่
ใส่หัวล่ะ
เออ ไปถิ่มไว้ใส่มันก็ขึ้นตัวกุ้งซื่อๆน่ะ
ป๊าด ง่ายไปนะพุ่นน่ะ
ว้าย เขาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ มึงบ่เบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดติ กูสิไปใส่เบ็ดกบ สูไปใส่ตุ้มกุ้งเด้อ
เจ้าก็ไปใส่เลย
อิหยัง
ไปใส่
กูสิไปทางพู้น กุ้งมันอยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้
เออ เอา กินแล้วพากันไปใส่ เอาห้ำใส่เด้อ ห้ำใส่
เอาใส่นี่แล้วก็ถิ่มไว้ใส่ก็ได้
เออ ไว้ใส่ก็ได้ กุ้งเข้าเบิด เชื่อกูดิ กูสิไปใส่กบหน้ามาผัดเห็ดนะ สิเร็วเด้อ มันสิค่ำเด้อ
เออ
เออ
ไปไปไป
เนาะ กูละงึดเด้ กุ้งมันหลายปานนั้นพุ้นหว่า คือว่าใส่บ่อนใดก็สิได้
ก็สิ มันก็คือสิหลายแล้วกูว่า ถิ่มไว้ใส่ก็ได้เด้อ อ้ายกูว่า เชื่อความอ้ายกูละดีนะ
ซั่นก็ถิ่มไว้นี่โลด กูขี้คร้านย่าง
ถิ่มนี่เลยวะ
เออ เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ มันปักมือกู
มึงใส่เหยื่อแล้ววะ
โอ้ย ใส่ทุกอัน
เออ ไปเมือซะนะ
แล้วกุ้งมันจะเด็นมาใส่มันวะ
เออ อ้ายมึงบอก ไป
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็สบายตัวเนาะ
เออ ง่ายๆ
เอ้า <laughs> เป็นไงอีหล่ะ
ยัง
ใส่ตุ้มกุ้งแล้ววะ
ใส่แล้ว
ใส่แต่เช้าพุ่นตัว
โอ้ จักโมงแล้วนี่
โอ้ ก็สิแลงแล้วเด้
โอ้ย ไปยามตัว
ไปยาม
เออ ไปยามมาก้อยมื้อแลงตัวเฮา
แม่นหยังนี่ แม่นหยัง
เอ้า ก็แนวขี่เด้ ขี่ในน้ำเด้นี่ เห็นบ่เนี่ย
โอ้ สิลงน้ำไปเฮ็ดหยัง
โอ้ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็ฟู เฮาก็ลอยไป ไปยามตุ้มกุ้ง ไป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 
มันได้ลอยน้ำนั่นว่ะ
อีหยังวะ อ้ายมึงคือเด็กน้อยนี่แหละ
สูไว้ใส่กุ้ง
พูนพูน
โอ้ จังซี่เด้อ ฮู้จักห้องฮอดกุ้งหลายเนาะ
ก็ฮู้แล้วเนาะ
เฮาเก่งบ่อ้าย
ฮะ
เฮาเก่งบ่
เก่ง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 
เฮาต้องบ่ให้เสียหน้าเจ้าอยู่แล้ว
เออ ลงนี่ก็ได้ตัว
บ่ มันยังบ่ฮอด
อยู่พู้นบ่ เออ ไปเถอะ
เออ
เออ เอา
หยัง
ของไผนี่
ของเฮา
ของเฮาจังได๋ สูเอาไปใส่แล้วแม่นบ่
ก็ใส่ไว้นี่เด้
เดี๋ยว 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 ใส่กุ้งมันคือแต่มีแต่มดส้มแล้วบัดนี้
เออ มันก็ได้แต่มดส้มอะ
เออ
ตุ้มกุ้งเฮาแหม สูใส่ไว้ไสซะนี่ได้สา
ก็ใส่ไว้นี่
สูสิมาใส่ไว้นี่จังได๋ ก็ลงน้ำพุ้นตัวเนาะ
เอา เจ้าบอกเนาะ
กูบอกจังได๋ กูบอกจังได๋
ใส่บ่อนใดก็ได้
เออ
วางไว้โลด มันฮักสิได้เอง
โอ้ย ก็วางไว้อยู่ ก็วางไว้ในน้ำ บ่แม่นให้มันไปแบบเทิงบกสิ
ไปฮู้เนาะ คิดว่ากุ้งมันสิลอยขึ้นมาเนาะ
อะไรคือว่ามันจะเต้นเข้ามา
โอ้ย กูก็หลงย่องสูเนาะ สูว่าสูสลาด ซุมโง่เอ้ย
เจ้าหั่นน่ะโง่น่ะ
มาถิ่มไว้จังซี่ มีแต่มดแดงซื่อสิจ่อมันห้ำมันน่ะ
ก็สิได้กิน ไข่มดแดง
กุ้งบ้านสูบ่ มันสิเต้นขึ้นมานี่ เฮ้อ
เอ้า เวลาเอาใส่จานมันยัง
สูก็แยกออก นี่แยกออกแต่ละอันนี่ จุ่มลงน้ำเป็นย่าน เป็นย่าน เป็นย่านไป บ่แม่นว่ามึงเอามาถิ่มไว้นี่ ไผบอกสู
เจ้า
กูบอกว่าไง
ถิ่มไว้โลด
ฮะ
เจ้าบอกถิ่มไว้โลด ถิ่มใสก็ได้
กูบอกว่าถิ่มไว้ไสก็ได้ ก็ถิ่มไว้ในน้ำ บ่แม่นถิ่มไว้ในเทิงโคก
ฮู้แล้ว บอกบ่ละเอียดเนาะ
เออ
โอ้ย สู
ไป เมือ
สูสิสแต็กหยังมื้อแลงน่ะ
ต้มหมี่
ฮะ
ต้มหมี่
ต้มหมี่
เออ ไป ยังเหลือห่อหนึ่งอยู่
เดี๋ยวอย่าฟ้าวไป
หยัง
กูสิมอบรางวัลให้สู
อันใด
เอา
อันใด อันใด
รางวัลคนโง่ สูปอบไป ไป กูสิไปใส่เอาดอก มาสู มาถิ่มไว้ในป่ากล้วย กุ้งสิเข้า โอ้ย โง่เด้